สปอยเรื่องย่อพิศวาสข้ามภพใน EP ที่ 7 และ EP ที่ 8 ที่ฉายในวันพุธที่ 2 เมษายน และวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายนนี้ ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ ธีรัตน์โทรเข้าไปหาเมธินี แต่ปลายสายก็ไม่มีเสียงตอบรับ จึงพยายามโทรหาอีกหลายครั้ง แต่ก็ยังติดต่อเมธินีไม่ได้อีกทำให้ธีรัตน์เป็นห่วงเมธินีมาก เมื่อธีรัตน์ไม่สามารถติดต่อกับเมธินีได้ จึงได้โทรกลับไปที่บ้าน เพื่อถามข่าวว่าเมธินีติดต่อมาบ้างหรือไม่ แต่ก็ยังไม่ได้ข่าวอีก สุรางแม่ของธีรัตน์รีบบอกกับธีรัตน์ว่า แม่ได้เห็นผู้หญิงสวยปริศนาอยู่ในห้องนอนของลูก ธีรัตน์แปลกใจว่าจะเป็นไปได้อย่างไร แม่ตาฝาดหรือเปล่า ซึ่งในห้องของธีรัตน์ก็ยืนยันว่า ในห้องของเขามีเพียงแค่ภาพวาดแม่ย่าวังตะเคียนที่เขาวาดเอาไว้ เพราะเขาได้สัญญากับแม่ย่าวังตะเคียนเอาไว้ว่า ถ้าถูกหวยจะวาดรูปแม่ย่าให้ ธีรัตน์จึงรีบกลับมาที่บ้านเพื่อมาดูความจริง เมื่อธีรัตน์มาที่บ้านก็รีบกลับมาที่ห้อง เห็นแม่ยืนอยู่มองดูรูป สุรางบอกว่า แม่ไม่ได้ตาฝาดแน่ แม่เห็นผู้หญิงในภาพนี้ปรากฏตัวจริงๆ ธีรัตน์ก็เริ่มสงสัย แล้วก็ได้นึกถึงสิ่งที่เมธินีเคยบอกว่า เจอผีและถูกผีบีบคอจริงๆ แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อ ทำให้ธีรัตน์ก็เริ่มเป็นกังวลใจ จึงได้รีบนำภาพแม่ย่าวังตะเคียนกลับไปถวายที่ศาลแม่ย่าวังตะเคียนทันที ธีรัตน์นำรูปภาพมาวางคืนไว้ที่ศาลและได้ขอร้องแม่ย่าว่าหยุดยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเขา แต่แม่ย่าได้ปรากฏตัวต่อหน้าธีรัตน์ทำให้ธีรัตน์ได้เห็นตัวจริง แพรทองขอร้องให้ธีรัตน์นำภาพกลับไปไว้ที่บ้านตามเดิม โดยอ้างว่า เธอเป็นผู้ทำให้ธีรัตน์ถูกรางวัลใหญ่ถึง 90 ล้าน ขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆกับพี่หมื่นเท่านั้น แพรทองอ้อนวอนธีรัตน์แต่ธีรัตน์ก็ไม่ยอมจึงปฏิเสธแม่ย่าไป และขอร้องให้แม่ย่าเลิกยุ่งเกี่ยวกับครอบครัว ของเขาและเมธินีอีกทำให้แพรทองเริ่มโกรธและเสียใจย้ำว่าทับทิมไม่ใช่คนรักของพี่หมื่น แต่เป็นข้าต่างหาก ย้อนกลับไปเมื่อ 200 ปีก่อน หมื่นคีรีตัดสินใจให้พ่อของตนพระยาเทเวศวิสันไปสู่ขอแพรทอง เพราะมั่นใจว่าเธอคือหญิงที่ทำให้เขาพึงพอใจ พ่อของเขาก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใด ในเช้าวันต่อมาหมื่นคีรีไปทำบุญที่วัด แต่บังเอิญไปเจอกับทับทิมก่อน เมื่อแพรทองได้เดินมาถึงวัดหมื่นคีรีก็รีบเดินไปหา เพราะได้รู้ว่าแพรทองกับทับทิมรู้จักกันมาก่อน ทับทิมก็พยายามแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของหมื่นคีรี จนแพรทองก็อดไม่ได้ พูดแซะว่าทั้งสองคนคงสนิทกันมาก แต่หมื่นคีรีก็ยืนยันกับแพรทองว่า เขาเพิ่งพบกับทับทิมเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ระหว่างนั้นทางวัดกำลังจะจัดสร้างอุโบสถใหม่ หมื่นคีรีจึงขอเป็นเจ้าภาพใหญ่ แต่เพลิงก็ไม่พอใจและค้านว่า หมื่นคีรีไม่ใช่คนในวังตะเคียน ไม่ควรมาสร้างบุญในหมู่บ้านของตน เพลิงจึงประกาศความเป็นเจ้าภาพเอง แต่เจ้าอาวาสก็มาห้ามเอาไว้ และให้ทั้งสองเป็นเจ้าภาพร่วมกัน หลังจากทำบุญเสร็จ ทับทิมเดินมาพบกับหมื่นคีรีและบอกเขาว่าเพลิงเป็นพี่ชายของเธอ และยังแอบคบหาดูใจกับแพรทองอยู่ ในขณะที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่นั้น แพรทองก็มาเห็นเข้าพอดี หมื่นคีรีรีบเดินตามไป และพยายามจะอธิบายว่าเขาไม่เคยเชื่อคำพูดของทับทิม เพราะใจของเขามีแต่แพรทองเท่านั้น เพลิงที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจึงเริ่มคิดแผนใหม่ โดยให้ทับทิมเร่งรัดให้จับพี่หมื่นคีรีทำผัวเสียเร็วๆ ติดตามกันได้พิศวาสข้ามภพใน EP ที่ 7 และ EP ที่ 8 ที่ฉายในวันพุธที่ 2 เมษายน และวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายนนี้ ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ